อง สาม สามเลยอุ้ม ตาย ญาติทหารแพ้อยู่ เฮ้ย ห้ามมุด เฮ้ย ฟรีสไตล์อย่างเดียว ห้ามมุด ห้ามมุด ฟรีสไตล์อย่างเดียว อย่าเอาเปรียบเด็กน้อย ฟรีสไตล์อย่างเดียว เร็วพี่โอ๊คก่อน <laughs> อุ้ม อย่าโกงเด็กน้อย อย่าโกงเด็กน้อย ห้ามมุด สับเลยพี่โอ๊ค สับ สับ สับเลยพี่โอ๊ค โอ้ย ทหาร <laughs> โอ้ย ป้าดัดว่าฝึกหนัก แพ้ แพ้ <laughs> มันมีเด็กน้อยแถวนี้ 18 ปีมาก็แพ้ ตัวสู้มันบ่ได้ดอก <laughs> แล้วโตฝึกแต่ทางโคกเว้ย โตบ่ได้ฝึก <laughs> แพ้ นี่นะ โตยังชนะยูริน่ะ แพ้ครับ เอาอีกบ่ แก้ตัวบ่